เรามาดูพี่พระเอกนะคะ ใจ
ฮ่า เช็คเช็ค สวัสดีครับ อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ปิดแล้วเหรอ
ฮะ
ปิดแล้วเหรอ ปิดไม่เหรอ
ปิดแล้ว
อ่า วันนี้เพลงไอ้เต้าออกแล้วนะคะ
ออกแล้ว
เข้าไปติดตามได้
ออกแล้วได้เจ็ดชั่วโมงแล้ว ไปซอยปันวิวในเด้อ
ไปไปไป ร้านแตกร้านแตกเธอ
ไปแล้วไปแล้ว ฟ้า
ไปแล้ว
ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวิต กราบสายนาทีแม่คงคา ขอน้อมชีวิต กราบสายนาทีแม่ คงคา
หวานละมุนไปหมด
ลูกได้ ให้มีชัย อยู่กิน ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวิต
โอ้ยไม่เห็น
กราบสายนาทีแม่ ลูกหลานสดสมอาญา ให้พ้นโรคา พยันตรายสลายลง พระเมตตาแม่คำฟ้าผู้สูงส่ง ผืนดิน ดำรง อุดมทั่วพื้นธรณี เทวีแห่งสายนาทีเอื่อยไหล ประนดน้อมไหว้ กราบองค์แม่ คงคา ที่ล่วงล้ำกำกายกายา ขอแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง เดือนสิบสองคืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นบูรพาสี สายนาทีเรื่อยไหลแสงเทียนใสสวยทั่วธานี ชาวประชาเปรมปรีกระทงวันลงลอยวารีทุกปีจัดไว้ขึ้นไหว หลากหลายหญิงชายนำมาขอขมามหานาที แผ่นดินนี้เรืองรองแม่น้ำลำคลองทั่วจะมาสิ้น ทรงฉลมแผ่นดินรวยลินไหลทั่วถิ่นธานี น้ำพระไทยเมตตาพระแม่คงคามหานาที ดาพีแท่น้องแม่แก้วเบิกแก้วก็ขอขมาขอบูชาด้วยแสงนาทีขอขมามหาวารี มวลพระสงฆ์ กรทั่วลา มาพร้อมบูชา มหา นาที บรรจงกระทงปูนเกสี ระลึกความดีพระบารมีแม่คงคา เวียงสายนาที เรื่อยไหล ประนดน้อมไหว้ กราบองค์แม่คงคา ที่ลวงลำกำกายกายาขอแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง พระแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง แม่คงคาคือสายน้ำแห่งชีวิต หลอมดวงจิตชีวิต
กำลังหารีสอร์ทโอ้ยมาถ่ายใกล้แท้
ถ้า ถ้าเปรียบความหวานของนราเธอจะเปรียบเป็นอะไร
น้ำอ้อย
หวานหวานจนแหดคว้าผลได้หัน
น้ำอ้อยหวานนุ่มนวลชวนหลงไหล
หวาน
หวานหวานขึ้นน้ำลำไยนี่
ปานนั่น เนี่ยเกี่ยวยังกันที่เครื่องพันธุ์บอย
อันนี้ก็หวานเหมือนกัน หวานมาบ่แม่นน้ำลำไยหวานน้ำตาล
หวานคัก
เออ
ไม่เขาจะถามว่าถ้าเปรียบ
อ่ะแค่นี้สักก่อนแหละ
ความหวานของนราน่ะเธอจะเปรียบเป็นอะไร กับความหวานละมุนน่ะ
มีช้อยส์ไหม
ไม่มีเปรียบได้เลย
อ่ะฉันขอเปรียบเธอก่อนอย่าเพิ่ง
ฮะ
ถ้าเป็นเธอจะเปรียบนาราเป็นอะไรอ่ะ
อ่า น้ำตาลมะพร้าว
เฮ้ย
ที่มีความนุ่มละมุนแล้วก็หวาน
อ่ะหนูล่ะ
เฮ้ยหนูมันจะไปรู้
เออนั่นน่ะสิอันนี้คือตลกหรือเอาจริงจัง
เอาจริงจังเพราะว่านางเพราะว่า
อ่ะเปรียบเปรียบเปรียบ
หมายถึงอะไรนะ
เขาหวานจริงไง
เปรียบป้าหนูเป็นอะไรป้าหนูเนี่ย
ป้าหนู ป้าหนูเป็นไรอ่ะหนูไม่รู้
เป็นอะไรนะน้ำตาลอะไรนะคะ
น้ำตาลมะพร้าว
อะไรอ่ะมันมีอะไรบ้างอ่ะ
เปรียบกับความหวานอะแบบ
ความหวาน
ของเป็นอะไร
ไอติมเหรอ
พี่ท็อปเหรอ
อืม
ถ้าเป็นของหวานหรือว่าความหวานวะ
ความหวาน
ไอติม
เหรอหวานเย็นๆอย่างนี้เหรอ
เออเป็นเหมือน feel หวานเย็นอะแบบบ่ถือบ่หวานหลาย หวานจ่วยที่เขาเอิ้น
กินได้เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
เออ เออ เออเออยังไงวะ อ่ะหนูหนูเชื่อ
เนี่ยไม่ได้เลยนัวอะไรนะ
หนูน้ำแข็งใส่ก็ได้งั้นอ่ะ
<laughs> เกี่ยวยังกัน
ทำไมน้ำแข็งใสคืออะไร
ทำไมต้องเป็นน้ำแข็งใส
รู้ไหมน้ำแข็งใสคืออะไร
คือ
หวานโบราณ
<laughs>
ใช่ก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้บอกว่าเออก็มันซ้ำไง
เออ
ซ้ำกันไอติมมันป้าหนูเป็นคนอ่อนโยนไงมันก็
อ่า
มันก็เหมาะกับไอติมแหละแต่ก็ไม่อยากตอบซ้ำไง
ไม่จอกตอบซ้ำก็กลัวเขาว่าคิดไม่ออกตอบเหมือนพี่ฟิล์ม
ไม่ ป้าหนูหวานเหมือนอะไร เลย
น้ำแข็งใส
แข็งใส่
ความหมายก็คือหวานแบบโบราณนะ
ไม่ใช่
<laughs>
บิงซูก็ได้เหรอ
อาวุยวินซู
น่าเห็นไหม หวานแบบปัจจุบันแบบเอออะไร